มัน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 เผือกมันเผือก ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
โอเคค่ะน้องฟลุ้ควันนี้เป็นการเปิดตัวซิงเกิลแรกครั้งแรกเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึก
แฟนมากันเยอะมาก
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่วันนี้ก็เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการจริง ๆ แล้วนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ค่ะแล้วเคยแบบคิดถึงตัวเองในภาพที่แบบเป็นศิลปินขึ้นเวทีขนาดนี้ไหมเอ่ย
ไม่เคยครับผมปกติฟลุ้คก็จะดูแต่แบบพี่บอยกับพี่ดิวเขา perform อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อืมว่าสั้น
เอ้ยว่าซั่นจนถึงวันนี้จริง
ก่อนเออ
ๆ แล้วได้มาแบบมาร้องเองจริง ๆ บนเวทีก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เขินนิดหน่อยครับผม
พี่บอยคะ
ครับ
อันเนี้ยค่ะที่เราเริ่มมาตั้งแต่ตอนเขียนเพลงแล้วเข้าห้องอัดด้วยเป็นยังไงบ้างพอมาเห็นน้องอยู่บนเวทีวันนี้แล้ว
คือเราอะเห็นความตั้งใจของฟลุ้คมาตั้งแต่แรกแล้ว เรารู้สึกว่าวันนี้เราแบบเราภูมิใจในตัวฟลุ้ค
อืม
แล้วก็อยากให้ฟลุ้คอะเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ตั้งใจทำงานแล้วก็แบบเพลงต่อๆไปมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้แน่นอนยังไงก็ฝากเชียร์น้องกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อย่างนี้นี่คือพอเห็นผลงานเพลงแรกออกมาอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยคิดต่อเลยไหมคะว่าเดี๋ยวจะมีเพลงแบบเพราะว่าตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเป็นเพลงแบบสดใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
จะมีอีกไหมคะเนี่ย
เรา
สดใสต้องมาแล้วล่ะ
เราก็อยากให้มีอีกสักเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงแบบ
เออ
medium อาจจะไม่เต้นแบบตุ้งแช่มากเนาะจะแบบให้เป็นเพลง
ครับ
medium ที่พอจะมีจังหวะแบบดุกดิกได้หน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันเนาะว่า
ได้ว่าจะเป็นยังไง
ว่าฟลุกอยากได้ยังไงและผู้ใหญ่ยังไงครับไง
ครับ
คือบอยแล้วก็นีออนแบบยินดีที่จะทำเพลงต่อไปให้ฟลุกอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็สำหรับพี่
ครับ
จ๋าจ๋า
การร่วมงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
บาย
อะไรนะฮะ
การร่วมงาน
การร่วมงานกับน้องฟลุ้คครั้งนี้
โอ้ยอย่างที่บอยบอกว่าเราเห็นทุกๆความตั้งใจของเขาอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเล่นซีรีส์
ครับ
เคยได้มีโอกาสไปเวิร์กช็อปบ้างแล้วก็เอ่อ <laughs> ก็เห็นเขามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรู้สึกว่าอ๋อเด็กคนนี้ความตั้งใจเต็มร้อยมากแล้วถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากจะทำให้ได้เขาจะลุยกับมันเต็มที่เลยเช่นอันนี้ก็เช่นกันแล้วเราก็อย่างที่บอกคือรู้มาว่าไปเรียนร้องเพลงมาก่อนหน้านี้ก่อนอีกทำการบ้านดีมากอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสำหรับศิลปินที่กระหายในการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอันเนี้ยดีมาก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 เลย
ไม่บ้างอะไรเยอะเลยพี่ <chuckles> ครับ
พอเห็นมายืนด้วยกันอย่างนี้แล้วเนี่ยมีคนแบบว่ากระซิบว่าเฮ้ยเขาจะมีแบบ featuring กันไหมจะทำให้แบบ
เป็น trio เหรอฮะ
เปล่า
featuring featuring กับใคร featuring กับผมหรือ featuring กับกับใครเอ่ย
ไม่ไม่กับใคร
เป็นสามคนเหรอครับเป็นเป็นเป็นบอยแบนด์เหรอฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<chuckles> วงอะไรนะฮะ
ก็จะดูต่างจะดูต่างวัยไปไหมครับเพราะว่าปล่อยปล่อยให้น้องเขาไปร้องกับทางของเขากับคนที่เขาเก็บซ่อนไว้ดีกว่า
ไม่ เอ้ย
เขาน่าเขาไม่น่าจะอยู่ในระดับความสูงเท่านี้น่าจะอยู่ในระดับความสูงเท่านี้มากกว่า
เออ อะไรอย่างนั้นดีกว่าเนาะน่าจะน่าจะเหมาะกว่า
บ้าไม่ ถ้ามีโอกาสก็เป็นเกียรติมากๆเลยฮะจะได้ร่วมงานกับพี่บอยแล้วก็พี่ดิวครับผมเออ
อ๋อนึกว่าจะเป็นอีกคนนึง
ไม่ใช่
นะครับ
ครับผม
พี่ดิวเป็นคนคิดเป็นคอนเซ็ปต์ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับๆ
อา โอเคเดี๋ยวนี้
ตัวเอ็ม วี นี่คือแบบดึงมาจากความรู้สึกของน้องฟลุ้ค
ตัวพี่ดิวเองครับ
อะฮะ ใช่ครับผม จริง ๆ อะผมว่าอย่างที่ฟลุ้คพูด อย่างที่ฟลุ้คพูดบนเวทีอะ คือทุกคนน่ะมี moment นี้หมดแหละ ในการแอบชอบคนคนหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้จะบอกดีหรือไม่บอกดี สุดท้ายแล้วก็เก็บมันไว้ไม่ได้บอกสักที อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยประชุมกับทีม ตั้งแต่คุย concept กับทั้งผู้จัดการน้องฟลุ้ค ทั้งตัวน้องฟลุ้คเองว่า เออ สิ่งที่อยากให้สื่อสารคืออะไร ตรง ตรงนี้น้องมีข้อดียังไง และสิ่งที่อยากจะ present ออกไปคืออะไร แล้วก็รวบรวมทั้งหมดมาคุยกับทีมงาน แล้วก็ออกมาเป็น เอ็ม วี ตัวนี้ครับ อืม
แล้วด้วยความที่เราเห็นน้องฟลุ้คแบบอะไรนะแซวเรื่องน้ำตา
อา จริง ๆ อะเขาเป็นคนที่แบบว่า sensitive แล้วคือแบบเล่นแล้วอินง่าย แล้วด้วยโดยเฉพาะฉากที่แบบร้องไห้ เขาจะมีเสน่ห์มาก ๆ เป็นคนที่ร้องไห้แล้วสวยมาก ๆ เลยครับ ก็เลย ก็เลยแบบ เฮ้ย ต้องมีว่ะ ต้องมีซึ่งตอนนี้ฟลุ้คสามารถร้องไห้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ไหน
ไม่ใช่
ไหนลองดิ
เออขอน้ำตาไหลข้างซ้าย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ข้างซ้ายเหรอ เออ
เมื่อกี้ตอนอ่าใกล้ๆจบงานแถลงข่าว
ครับ
ที่มีเซอร์ไพรส์
อา
อืม
คนใกล้ตัว
นี่จริง ๆ คือ คือเราไม่คิดว่าเขาจะอัดวิดีโอมาขนาดนี้ อะไรอย่างงี้ เพราะว่าคือเราก็รู้แหละว่าวันนี้เขาติดถ่ายละคร อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ขอบคุณเขามาก ๆครับที่
คุยกันเหรอถึงรู้ว่าถ่ายละคร
เมื่อวานเมื่อวานก็เพิ่งเจอกัน
ชงเก่ง
ก็ถามไงว่าเมื่อวานไปไหนหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
โอเคโอ
แล้วเขา
เขาก็ได้ส
เค
แล้วเขาลงทุนมากนะ มาอัดถึงบี นี่มาอัดถึงแบบ เอ็ม บี เค เลยนะ
เขาก็มางานแหล
อืม
อ๋
ะพี่เออ
อ
ว่าเฮ้ยเขามาจริงหรือเปล่า
คือเรา เรา เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้มาหรอก เพราะว่าเขาติดถ่ายละครอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตัดพ้อเนาะ
ไม่ได้ตัดพ้อ คือเราก็
เขาก็คงไม่ได้มาหรอกครับ
ไม่คือเขาก็แสดงความยินดีกับเราไว้แล้ว อะไรอย่างงี้ เราก็โอเคไม่เป็นไร เขา เขาติดงานจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
อืมรู้ใจกันแหละ
อืม อืม
มันรู้แล้วแหละว่าต้องเป็นยังไง
ก็ไปตามแสดงว่ามีตุ๊กตามีตัว
ครับผม
โอเคสำหรับพี่บอยกับพี่ดิวอะค่ะอยากให้ฝากผลงานของพี่บอย
ครับก็บอยเองบอยช่วงนี้จะทำเป็นเป็นเบื้องหลังซะเยอะนะครับก็อยากจะผันตัวไปทำเบื้องหลังสักช่วงหนึ่งแต่ว่าในปีหน้าก็ยังมีเพลงของตัวเองครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเพลงของบอยสมภพด้วยครับผมขอบคุณครับ
อา พี่ดิวครับ
ครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เหมือนบอยเลยครับผม <laughs> แล้วก็ที่สำ
อย่าก๊อปกันสิ
เออ และที่ ที่สำคัญคือฝาก Neon Music ด้วยนะฮะ เราก็พยายาม เอ่อ สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ สร้างสรรค์เพลงดีๆ ออกมาแบบนี้เรื่อยๆครับผม
ครับ
แล้วสำหรับคุณเองอะค่ะนอกจากเพลงนี้แล้ว เอ็ม วี แล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่อยากจะฝากแฟนๆอยากฝาก
อืม นอกจากฝากเพลงเก็บแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับฟลุ้คก็ เอ่อ มีซีรีส์ครับเรื่องพี่ชาย แล้วก็เรื่องเสียดายครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
แล้วจะมีอะไรพิเศษกับพี่เพื่อนคนใกล้ตัวคนสนิทหรือเปล่า
พูดขนาดนี้พูดชื่อมาเลยดีกว่า
ได้เหรอ
ก็กับพี่โอมก็จะมีเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็อยากให้ฝากติดตามครับ เพราะว่าช่วงนี้คือเราก็จะมีแฟนมีตด้วยกัน แล้วก็ตอนต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
อัปเดตประเด็นเด็ดเผ็ดร้อนกับช่องมันเผือก อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ